เช็คด่วน กรมอุตุประกาศ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคมนี้ จังหวัดไหนเสี่ยงวันไหนบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ อัปเดตประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 2 ได้มีการแจ้งรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบแล้วค่ะ โดยในช่วงวันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคม ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน จะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สรุปว่าทุกภาคค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ ในวันที่ 20 สิงหาคม ภาคเหนือได้แก่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี สระบุรี รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด วันที่ 20 ส่วนใหญ่จะเป็นภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ ต่อไปวันที่ 21 สิงหาคม ภาคเหนือเพิ่มขึ้นค่ะ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคอีสาน จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี สรุปว่าภาคอีสานได้รับผลกระทบทุกจังหวัดทั้ง 20 จังหวัดทั้งวันที่ 20 และ 21 สิงหาคมค่ะ ส่วนภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต วันสุดท้ายวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคอีสานเหลือแค่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางยังคงเยอะอยู่ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็ยังคงทุกจังหวัดค่ะ ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงาค่ะ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทำให้คลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ เตรียมรับฝนตกหนักถึงหนักมาก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากค่ะ บางพื้นที่น้ำยังไม่ทันจะแห้งเลย ฝนตกหนักรอบใหม่ก็จะมาอีกแล้ว ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านด้วยค่ะ สำหรับประกาศเตือนภัยของกรมอุตุจะมีการอัปเดตอยู่ทุกวันนะคะ และอาจจะมีการเพิ่มหรือลดรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบอีก หากมีอัปเดตเพิ่มเติม แอดมินจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ